จริงๆปัญหาน้อยมากจะมีเรื่องของระยะเวลาที่ต้องรอคอยเพราะด้วยมีปัจจัยเรื่องของมีคู่สมรสนะคะเป็นชาวต่างชาติ การเซ็นเอกสารเรื่องกฎหมายเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ทางเซลล์เองก็ช่วยลุ้น แล้วก็ขั้นตอนกระบวนการพวกนี้ค่ะ ก็ลงตัวได้พอดีค่ะ ชื่อถาค่ะ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset ค่ะ บ้าน The Plant City ซื้อกับพี่จุค่ะ ก่อนหน้านี้อยู่คอนโดมาตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่เรียนจนถึงทำงานนี่แหละค่ะ แล้วก็ปัญหาที่เจอก็ห้องมันก็จะแคบๆ เราจะขยับขยายทำเป็นห้องทำงานอย่างเงี้ยก็ยากค่ะ ก็เลยจะดูเป็นบ้านมากกว่าค่ะ ดู Facebook เนอะเล่นโซเชียลทั่วไปก็เห็นว่ามีบ้านหลังนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใน Facebook เนี่ยเราก็ไปโฟกัสว่าเราอยากได้บ้านประมาณ location นี้เราก็ไปตามกลุ่มที่เป็นของ location นั้นๆค่ะ ก็เลยเจอโพสต์ของบ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ใกล้ที่ทำงานพอดีเลยค่ะ คือปกติถ้าเราเจอโพสต์อื่นๆนะคะ จะเป็นบ้านที่อาจจะมีคนแบบประกาศขายเอง หรือเป็นเจ้าอื่นๆนะคะเขาจะเป็นบ้านที่เหมือนมีคนอยู่แล้วเราต้องไปอยู่ต่อจากเขาอะไรเงี้ยแต่ของบางกอกค่ะ เป็นบ้านที่พอเห็นบ้านปุ๊บอะมันคือเสมือนบ้านใหม่เลยเนาะเป็นเหมือนบ้านใหม่ทาสีใหม่รีโนเวทใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยประทับใจรูปภาพตรงนี้ด้วยค่ะเอาพี่จู่ใจดีมากเลยค่ะ จะนัดกี่โมง จะเปลี่ยนนัดจะเลื่อนนัดเราว่างไม่ว่างก็เจอกันได้ค่ะ ก็คือสะดวกได้ทุกเวลาแล้วก็ตอนที่ไปเปิดบ้านก็รอเราก่อนเลยก่อนที่เราจะถึงอีกค่ะ ก็เลยรู้สึกประทับใจค่ะ จริงๆปัญหาน้อยมากจะมีเรื่องของระยะเวลาที่ต้องรอคอยเพราะด้วยมีปัจจัยเรื่องของมีคู่สมรสนะคะเป็นชาวต่างชาติ การเซ็นเอกสารเรื่องกฎหมายเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ก็เลยต้องมีระยะเวลาในการรอเพื่อที่จะโอนเนี่ยค่ะนานหน่อย ซึ่งตัวนี้เราก็ลุ้นกันกับทางพี่จุแล้วก็ทาง Bangkok Asset นะคะว่ามันจะลงตัวยังไง แต่สุดท้ายมันก็ลงตัวได้ค่ะ โดยที่ทางเซลล์เองก็ช่วยลุ้น แล้วก็ขั้นตอนกระบวนการพวกนี้ค่ะ ก็ลงตัวได้พอดีค่ะ การซื้อบ้านกับ Bangkok Asset นะคะ ทางบริษัทเนี่ยมีกระบวนการขั้นตอนที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็มีพี่เซลล์ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการเปิดบ้านการอธิบายเรื่องเอกสารให้เราครบนะคะทำให้ขั้นตอนทุกอย่างของการซื้อบ้านเนี่ยง่ายขึ้นค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ